น่ารักสุดๆ ธนัชชากระโดดกอดบูกิลิชตบสาวเซอร์เบียหลังเพิ่งดวลเดือดใน VNL 2024 วันที่ 18 พฤษภาคม 2567 ความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลชั่นลีก 2024 สัปดาห์แรกนัดที่ 2 ทีมชาติไทยแพ้เซอร์เบีย 0-3 เซต 13-25 27-29 และ 19-25 ส่งผลให้สาวไทยโดนลบ 3.93 คะแนนเหลือ 217.28 แต้มรั้งอันดับ 13 ของโลกเท่าเดิม เกมนี้เป็นการดวลกันของ2บีหลังเพื่อนซีอย่างโมเมธนัชชาสุขสดบีหลังแพ้ชั่นสูงทีมชาติไทยและบูกิลิชบีหลังชาวเซอร์เบียที่เคยเล่นร่วมกันในวอลเลย์บอลลีกเกาหลีฤดูกาล 2023-24 กับทีมไฮพาด ระหว่างโมเมกำลังให้สัมภาษณ์อยู่นั้นบูกิลิชก็แอบมาชะเง้อมองเพื่อนให้สัมภาษณ์เมื่อสาวไทยพูดจบก็หันไปเห็นบูกิลิชจึงกวักมือเรียกเพื่อนให้เข้ามาหาก่อนที่โมเมจะกระโดดกอดบูกิลิชพร้อมบอกว่า she is my best friend เธอคือเพื่อนสนิทของฉัน หลังจากนั้นโมเมก็ส่งไม้ต่อให้บูกิลิชสัมภาษณ์ต่อสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติแคนาดาวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม 2567 เวลา 7 นาฬิกา